Guten Morgen นะเพื่อนๆ วันนี้สาก็มาที่ร้านกาแฟเนาะ ก็จะทานอาหารเช้ากันที่นี่เนาะ แล้วก็จะมี ขนมปังก็ตรงนี้กำลังสั่งออเดอร์เนาะ เขากำลังปรุงอยู่เนาะ นี่อันนี้ของคุณสามีฉัน เขาเรียกอะไรนะของเขาคล้ายๆโกโก้ โกโก้ แล้วก็มี ซาน่าเนาะ แล้วก็จะมีน้ำส้มตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมปัง เดี๋ยวจะรออาหารเช้า คงสาจะสั่งเป็นแพนเค้กเนาะ คล้ายๆโอวัลตินบ้านเรา มันจะเป็นแบบโกโก้ผสมซาน่าเนาะ นี่ ด้วยความโหยหิวนะคะ คุณชายฉันก็จะรีบกินมากเลย โอ้ นี่ก็จะมีไข่กระทะด้วย เพื่อนๆดู นี่ค่ะ ทำยังไงอะ ทำยังไง ก็จะป้ายอย่างนี้เลย นี่คืออะไรอะ สลัด เอามีสลัดด้วย มีแตงนะคะ โอ้ วันนี้ดีใจคุณชายได้กินแตง มีไข่กระทะ โอ้ น่ากินเนาะ บริษัทนี้ก็จะมีแพนเค้กนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นอะไร ไข่ ก็จะเป็น ชีสนะคะ ชีสแล้วก็แฮมเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นสลัดผัก ก็จะมี แครอทเนาะ แครอทแล้วก็ซอส แล้วก็จะมีขนมปัง ผลไม้สาก็จะมีแอปเปิลเนาะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลสีแดง แล้วก็จะมีองุ่น แล้วก็มีส้ม อันนี้น่าจะเป็น แตง บรรยากาศดีมากวันนี้ สาให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่ค่ะ เขาจะตกแต่งได้สวยมากๆเลย ไข่กระทะ <laughs> ไข่กระทะ ข้างในมันจะเป็นแฮมนะคะ แฮมกับชีส 3 ชิ้นเนี่ยคือชิ้นมันใหญ่นะ มันจะเป็นคล้ายๆแป้งคล้ายๆขนมเบื้องบ้านเรา ขนมเบื้องโบราณเขาจะแบบทอดแป้งอะไรเงี้ย เหมือนขนมเบื้องที่คุณยายทำให้กินตอนเด็กๆเลย มันคล้ายๆแป้งอ่ะ 3 ชิ้นเนี่ยคืออิ่มเลยอ่ะ ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้ววันนี้ อันนี้ก็เป็นแยมสับปะรดนะคะ กินกับผลไม้ ชุดเนี้ย ทั้งชุดเนี่ย ประมาณ 6 ออยโรนะคะ 6 ออยโร แต่ของแฟนเนี่ยประมาณ 7 ออยโรนะคะ ก็ถือว่าคุ้ม แล้วเครื่องดื่มต่างหาก เดี๋ยวจะลองชิม อันนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ อร่อยอยู่ค่ะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว <laughs> กระทะไม่ใหญ่นะ กระทะเล็กนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสายจะให้ดู บริเวณรอบๆค่ะ โอ้ย จะกินไม่หมดแล้วค่ะ เพราะว่า เขาจัดถาดใหญ่สำหรับฝรั่ง ไอ้เราคนไทยก็กินนิดเดียวก็จะอิ่มแล้ว เป็นกระทะเล็กข้างในมันจะเป็นมันฝรั่งแล้วก็ชีสแล้วก็มีไข่อ๋อมันเป็นอย่างนี้ อันนี้ตูดกระทะนะคะโอ้ยกระทะเล็กน่ารักจัง คนเริ่มก็สามมาสาย 11 โมงแล้วนะ คนเริ่มลุกกันหมดแล้ว ไม่มีคนละตอนนี้ เดี๋ยวเก้าอี้ก็คลาสสิกเนาะ นี่เก้าอี้ก็คลาสสิกมาก ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็ ดูนะคะ อากาศมืดครึ้มแล้วก็มีฝนตกปรอยๆนะคะ เป็นละอองฝนนั่นเองเนาะ อากาศค่อนข้างที่จะชื้น มันไม่หนาวมากนะ แต่ว่ามันชื้นนะคะ ก็เลยนั่งรถปกติจะเดินเอา เพราะว่าที่จอดรถจะไม่มี แต่วันนี้ฝนตกปรอยๆเนาะ มันน่าจะมีที่จอดรถ ให้เรานะ อาจจะไม่ค่อยมีคนเดินก็ได้ ประมาณนี้ เพราะส่วนใหญ่คนเยอรมันนะ ถ้าฝนตกเฉอะแฉะนี่เขาจะไม่ออกนอกบ้านกัน แต่เราคนไทยนี่สุดยอดละ ลุยทุกสถานที่ มันจะสนุกตอนไหน โอ้ ฤดูนี้ไม่ค่อยชอบเลย มันกำลังจะเปลี่ยนฤดูค่ะ จากฤดูใบไม้ร่วงเป็นฤดูหนาวนะคะ มันเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูเนาะ มันก็จะมีฝนตกปรอยๆ ถ้าเป็นฤดูหนาว ตรงๆแล้วนะ ถ้าเป็นฤดูหนาวมันก็จะเป็นหิมะเลย เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ มันก็จะเป็นหิมะตก จะมีที่จอดไหม เดี๋ยวเข้ามาจอดตรงนี้กัน ที่จอดว่าง ว่างเยอะเลย จอดตรงนี้ก็ได้ ไรเอาเด้อ มีที่จอดได้ด้วย เอ๊ะ เสียตังค์หรือเปล่า วันนี้วันอาทิตย์น่าจะจอดฟรีนะ คาดว่า เราเอารถจอดไว้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปในงานอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นั่งในรถไม่หนาวค่ะ เดินออกมาข้างนอกโคตรหนาวเลย <laughs> โคตรหนาวเลย ที่มาเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ เป้าหมายจะมาซื้อ อะไรนะ เนื้อย่าง เนื้อหมูย่าง บาร์บีคิว กับขนมปัง น่าจะอร่อย แสดงว่าเขาสั่งให้ปิดไม่ให้เปิดนะเพื่อนๆ เงียบเลย ตอนแรกน่าจะมากินเอา บาร์บีคิวเนาะ เขาไม่ได้กินละ ปิดเงียบเลยอะ นี่ค่ะ สาจะมากินร้านนี้อ่ะ แสดงว่าทางรัฐน่ะเขาประกาศไม่ให้เปิดให้ปิด โอ้ยเศร้าเลย สรุปก็คือยุติไม่ให้เปิด <laughs> ไม่มีนะ เศร้ามากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน่าจะ เนี่ยเขามา เขาเอาร้านมาติดตั้งแล้ว เพื่อจะทำเป็น ตลาด นิโคลมาร์แต่ปรากฏว่า นี่ค่ะ น่าจะทางรัฐก็สั่งให้ปิดเนาะ โอ้ น่าเสียดายมากเลย เนี่ยเพื่อนๆ มันก็จะเป็นร้าน เนี่ย ปิดหมดเลยอะ เงียบเหงา โอ้ อุตส่าห์ตกแต่งร้านแล้วเนี่ย เพื่อนๆดู เงียบเลย ไม่มี อะไรที่ เงียบเหงา อันนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสจริงเนาะ ก็คือ ไม่มีตลาด มีคนเรามา เศร้าเลย คือน่าจะทางรัฐเขาไม่ให้เปิดนะคะ นะ แต่สาไม่ได้อ่านข่าวไงแฟนสาก็ไม่ได้ใช้ข่าว โอ้ยเศร้าเลยเศร้าเลย